ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อบอกได้
เดี๋ยวจะ
น่ากินไหมล่ะ
อะไรอ่ะจะบอกว่าพี่ไปกินกาแฟดำนะโอวัลตินก็ได้แล้วพี่ก็ตัดอย่างเงี้ยใส่ไปจะอร่อยมากบอกเขาว่าไม่ต้อง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเดินที่ตลาดเช้าที่ลานสแกกรัง แล้วก็จะมาใส่บาตรที่ริมแม่น้ำสแกกรังกันนะครับ สำหรับพระสงฆ์ที่มารับบาตรทางน้ำก็เป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จะพายเรือมาที่จุดนี้ทุกวันในช่วงเวลา 7 โมงเช้าครับ
ไม่ได้อะน่าจะไม่รอดนะหล่นแล้วนะ
ช่วยกันลำเลียงนะ
ไม่รอดหรอก พ่อบอกได้หลวงพ่อบอกได้หลวงพ่อบอกได้
ตอน
เดี๋ยวจะ
หล่นแล้วนะร่วง
เดี๋ยวถ้าเต็มเลยยกไปตรงนี้
มีเด็กๆนักเรียน มาเล่นดนตรีไทยให้ฟังด้วยครับ เก่งมากเลยครับ ตรงนี้เรามาอยู่ตรงลานสแกกรังแล้วนะครับ ตลาดก็จะมีทั้งด้านซ้าย ด้านหน้าแล้วก็ด้านขวาเลยครับ เราไปเดินกันเลยครับ
ใกล้ๆนะลองนะ
ให้มา
ปลาไหลไง ปลาบู
ใช่แต่เนี่ย
ออกมาแล้ว อันนี้ปลาบู
อ๋อนี่ปลาบู
อันนี้ปลาไหลออกมาแล้วตัวนึง
หนีแล้ว
น้องออกแล้ว นี่แล้วเขาก็อ๋อถอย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 
ถอยทับ
อ๋อไม่เจอน้ำ อุ้ยแน่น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 
กลับ
ได้นะ
เด็กตัวนี้จะออกตัวแล้ว
อ่ะ
ออกมาขายไปก่อนเลยมันนานมาก จานเท่าไหร่คะ จานละ30จ้ะ น่ากินไหมล่ะ อร่อยสุดๆเลย เนื้อนิ่มๆ ร้อน เท่าไหร่ทอน อ่ะรีวิวเลย
ครับ อ่ะกินชิมเลยอ่ะ
ชิมเลยชิมเลย
หน้าร้าน
เออ
มันร้อน
ร้อน
ใช่มันร้อนถึงนี่เลย ร้อนมาก รีวิวจริงเหรอไม่เป็นไร
ไม่หรอ รีวิวก็รีวิว
ร้อน
นี่เอาข้าวโพดไหม
เอาด้วยเหรอ
มีข้าวโพดด้วย
เอาเหรอ พ่อเอาเหรอ
เอา
เป็นไงข้าวโพดมีในกล่องเขาจะเอาได้นะคะในกล่องอันนี้มันร้อนจัง เด้งดึง เอานี่เหรอ
เออ ถุงเท่าไหร่ครับ
อะไรคะ
ข้าวโพด
20อันนั้นจะ เอากรอบหรือไม่กรอบคะเอากรอบเอาได้ ไม่กินเป็นปากเขา
อืม
จ้า
อันนี้เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆใหม่ใหม่มากเลย
ใช่ค่ะ ร้อนมากค่ะ 8 ชิ้นนับไปก็ได้เลยค่ะลูกค้า8 ชิ้นเลยค่ะ
กินหมดไหม เฮ้ยน่าเอามาใหม่อะไรคะพี่มาดู
อาจารย์ดึงก็ได้พี่
บริการตัวเองอ่ะ
โอเค อร่อยสุดๆค่ะ 7กินเลยนะ
กินเลยไม่ได้หรอก
จ่ายยัง
แต่
กินเลย
ยัง
นี่นะคะ
ไม่เลือกเอาไปไหนอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เพิ่งชิม
อย่าเพิ่งชิม
อย่าเพิ่งชิมเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ไอ้สาย ไหนว่าย่าอยู่ไหนว่าสายอยู่ไหนวะ
กินบ่อยเหรอ
ไอ้สายอยู่ไหน ย่าอยู่ไหนย่า
ไหมครับ
มีกุ้งมีปูอัดด้วยนะ
20 บาท
ครับ ราคาเดียวกัน
ขายไงนะคะ
3 ตัว 20จ้า ถ้ากุ้งก็จะตัวเล็กหน่อย
ค่ะ อ๋อสามตัว 20 40 บาทก็ได้
รวมกันได้ครับ
เอาไหนมั่งเอากุ้งเอากุ้งกับอะไร
กุ้งอย่างเดียวเหรอครับ
ปูอัดด้วยไหม เอ้ย ตอบพี่เขาก่อนพี่เขาจะหยิบ
หรือจะรวมหมดเลย
กุ้งกับ
กุ้งกับปูอัด
อ๋อเอาหมู
อ๋อ ค่ะ หมู
ได้เลย
หมูสองกุ้งสี่ค่ะ
หมู โอเคอันนี้คือหมู
หมู
หมูคิดว่ากุ้งเพราะสีไม่เหมือนกุ้ง เออภาษาอะไรเหมือนกันไม่ใช่กุ้ง
ดู
อืม
ขอตังค์พ่อไป ขอตังค์พ่อคุณครับด้วย
แล้วเป็นหมู
คุณครับด้วย ขอบคุณยังไงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะโดน
ครับ <chuckles>
รวมกระเทียมไหมหรือแยกไป
โรยกระเทียมค่ะ
โรยครับ
โรยเลยนะ นี่หอมมากอ่ะ
อืม
หอมน้ำมันงา
สุด
ตลาดริมแม่น้ำ
40 บาทจ้า3 ตัว 20เลือกไส้ได้ครับ ราคาเดียวกันเลยจ้า
อืม
มีกุ้งมีหมูมีปูอัดครับ
อ่ะรถรับ
หั่นเลยนะคะ
หัดเลยจ้าหนู
รวมได้ครับใส่ไปรวมกับหมูมันจะ3 ตัว 20 20 40ได้ครับ
ไม่ต้องกินข้าวเลย
รวมกันครับ หมูอัดกุ้ง
หมู หอมปะรสก็ชอบกิน อยู่บ้านดีกว่า รอไม่ไหว
ขอทอน400ไปยาว ทอน400
อ๋อทอดในกระป๋องทอง
ที่เป็น 45 บาท
จ้าหนู ลืมเอากระเป๋ามาเรื่องของเรื่อง
อืม ไม่เป็นไร
ค่ะ กล่องเล็กถูกไหมล่ะ
ของเล็ก
เอาปะ
ก็ได้ก็
กินเหรอ
<chuckles>
20 บาทค่ะทำเองนะคะ
อ๋อ เท่าไหร่นะคะ
20 บาทค่ะ
อ๋อ 20
อ๋อ 20
อย่างนี้50 บาทมีครบชุดค่ะ
อ๋อกล่องเล็กไม่มี นินนะคราวที่แล้วก็ไม่กิน
ทำเองนะคะ
อันนี้เท่าไหร่
20 50 บาทอะค่ะ
หมด
อันนี้ 20 บาทค่ะ
อ๋อเอากล่องเล็กพอค่ะ
20 บาทหมดค่ะ
พอแล้วกล่องเล็กพอค่ะลูก
ไหม
กินไม่หมดแน่ๆแล้วล่ะ
อะไรหนูเป็นคนที่ชอบฝอยทองมากเลยนะอย่าลืม
ขอบคุณค่ะ
เอาไปทาง
ปลา ได้
เหลือเยอะไหมล่ะงั้นอ่ะ
รังผึ้ง รังผึ้ง
มีรังก็ขายนะจ๊ะพี่ดูก่อนได้เลยค่ะ ว่านี่มาสิ
อะไรอ่ะ ขวดเล็กอ่ะ
ถามดูเหลือเยอะไหมไม่ได้บอกให้
หมดได้ยังอ่ะ
60 บาทจ้ะ
มีแค่นี้แน่ไอ้ถุงแล้วใส่เท่าไหร่
ไม่เข้าตู้เย็นก็ไม่เสียนะคะ เอาไว้นั่นแหละ
เท่ากันไง
25 บาท
ไอ้ที่แกะแล้วนะ นึกเอาไว้แถม ฮะ
อ๋ออันนี้รังแบบไอ้นี่
ลัง กินยังไงอ่ะลังกินเลยเหรอคะ เดี๋ยวให้พี่เขาขายของก่อน
ใช่ค่ะทานเป็นรังเลยค่ะ ใช่ค่ะถุงเงินเนี่ย ใช่ค่ะ
ไม่มียาย
ก็น่ากินนะ ว่าไหม
จริงเหรอลูกแม่ทำให้หนูกินก็ได้เดี๋ยวให้พี่เขาทำให้
อะไรกล่อง60 บาทแบบนั้นอะ
เนี่ยพี่เป็นรังอย่างเงี้ยอร่อยนะคะ
อ๋อในกล่องอะ
เรียบร้อย
แม่จะชอบความเป็นรูอ่ะ
ไม่ได้เป็นโรคกลัวรูหรอ
เดี๋ยวให้พี่เขาปาด มดกิน อ่ะรับ
ลองกินดู
ลองได้นะคะพี่ มันจะหวานหวานนะคะ
เป็นยังไงแล้วตรงที่มันฟูๆเป็นไง
ลองพี่มันจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
มันเหมือนนั่นแหละมันเหมือนขนมอ่ะ
ยิ่งไปกินกับฮันนี่โทสอ่ะอร่อยมาก
ย้ายที่ แต่ก่อนขายอยู่ตรงนู้น
ใช่อะพี่เหลือแค่นี้แล้วนะคะวันนี้มีไม่เยอะ
อ่า
อันนี้ขายยัง เอาแบบใส่กล่อง
อย่างนี้เหรอ แล้วตรงที่ดำๆมันกินได้เหรอ
ทานได้ค่ะพี่
ต้องหยิบใหม่ใช่ไหม
ได้พี่เหลืออยู่แค่3 ขวดแล้วนะคะ
กินเป็นเหรอ
<laughs> ไม่เคยกินนะ
เอาไปติดตู้เย็นไว้ก็ได้พี่เวลานั่นน่ะร้อนๆน่ะชงน้ำผึ้งมะนาวได้ใส่โซดาสักหน่อยก็ได้อร่อย
เขาจะเอาไหน
ขนมปังปิ้งก็โรยน้ำผึ้งนิดนึงกับฮันนี่โทสอ่ะ
อืม
ใส่กล่องแบบนี้ด้วยนะ
อยากกินอยากกินอย่างตัวอยากกินอย่างเป็นลังๆอย่างนั้นเหรอ
ได้
จริงเหรอคะพี่จริงเหรอคะกินได้ด้วยเหรอ
ลองครับ
ได้ค่ะ
กินได้
แล้วตัวตรงที่ดำๆอ่ะ
แม่ค้าตัดออกก็ได้นะคะพี่ไม่ชอบพี่ก็เอาออก
มันคือตัวเหรอ มันคือตัวปกติเขากินกันบ้าง
ทานได้ค่ะ มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อยคน
หนูชินกับไอ้พวกพึ่งแล้วเพราะที่ห้องมันเข้ามาเป็นร้อยตัว
เหรอที่ห้องเรียนอ่ะ
มาขวดไหม
เก็บได้นานถึง3 ปีนะพี่ไม่เสีย
คนเนี้ย
จะบอกว่าใช่ค่ะพี่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้
เอาขวดไปฝากยายแล้วไปกินไปกินไม่หมดหรอก เอารังผึ้งมา คุณชายเห็นรังผึ้งคุณชายไอ้นี่เลยอ่ะ
เคยกินอ่ะนะ
พี่มีแบงค์ย่อยไหมจ๊ะ
ก็ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกินนะอยาก
สแกนก็ได้
ก็ไม่เคยกินแต่อยากกิน
ลองใช่ป่ะ
แล้วอันนี้ก็คือของจริง
ทานกาแฟยังพี่ตอนเช้า
ยังค่ะ
นี่ ให้สูตรเด็ดแถมไปลังนึง
โอ้ยเขาจะให้อัน้นี้ด้วยอ่ะ
โอ
เบื่อมาก
อะไรอ่ะจะบอกว่าพี่ไปกินกาแฟดำนะโอวัลตินก็ได้แล้วพี่ก็ตัดตรงเนี้ยใส่ไปจะอร่อยมากเลยค่ะบอกกับเขาว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเดี๋ยวเอาน้ำผึ้งใส่
อ่า น้องเขาอันนี้ให้
แล้วตัวผึ้ง
น้องก็ยังอยู่ตรงนั้น
นี่แถมนะคะ
อันนี้น้องก็แถมให้ขอบคุณ
มีตังค์
แม่จะเอาสีดำแม่จะเอาพวกผึ้งออกไหม
ค่ะ เดี๋ยวพี่เขาก็สะกิด
มันมีตัวข้างในไหม
สีดำ
ออกเดี๋ยวพี่เขาสะกิดออกอ๋อแต่จริงๆเขากินกันเหรอ
อันนี้ตัวทานได้นิดหน่อยนะพี่ เป็นตัวอ่อนถ้าไม่เคยทานมันจะเลี่ยนถ้าคนเคยกินตัวแมลงทอดมันคล้ายๆแบบ
ๆโอเค
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันกินแบบยั่วๆลิ้น
<laughs>
มันอร่อยแม่ไม่รู้หรอก เพราะแม่
มัน
แต่ถ้าจริงๆอะพี่กินพร้อมๆกันจะอร่อย
ไม่ชอบกินมาเลย
อืม
นี่หนูแถมให้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมันจะตามพี่ไปป่ะอันนั้นก็มีขวด
ไม่ตามพี่กาแฟนะพี่ใส่เลยอร่อยมาก
หนูชินกับผึ้ง ชินมาก
อันนี้ได้ไหมคะหรือว่าไม่เอา
เดี๋ยวพี่
แล้วดูผึ้งตรงนู้น
อ๋อเอาเป็นกล่องหรือไหมหรือว่าอันนี้เรา
ไหม
เอากล่องด้วยก็ดีนะ
เอากล่องด้วย
กล่องด้วย
แล้วมันจะไปเก็บยังไงลูกชายเอ้ย
เป็น250พอพี่
อย่าเอาไอ้พวกนี้มาอยู่ใกล้ๆ
โอ้โหอยู่ในตัวนี้เต็มเลย
อืม
พี่จะบอกว่าตัวใหญ่มันก็ทานได้นะตัวอ่อนแต่ว่ามันจะทานยากนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่ ยิ่งเราไปย่างทาเกลืออร่อยมาก นี่ค่ะ
ตัวนู้นที่อยู่ที่ห้องเรียนอ่ะ
อืม
ใช้ดีโทรได้นะพี่เบอร์โทรอยู่ข้าง
พ่อ
โอเคได้อัน
ขวด
ต่ออ่ะมันบินชน
นี้
ใช่ค่ะ
หัวตาหนูเมื่อตอนป .4
ขอบคุณนะคะ
อันนั้น300เพราะอะไร
300คือมิ้มแบบนี้จ้ะพี่
อืม
มิ้มมันใช้หลายรางหนูก็เลยขอแพงกว่า
อืมโอเคจ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้เลี้ยงเหรอเลี้ยงเอง
เป็นผึ้งป่าธรรมชาติจ้ะ
ผึ้งป่าธรรมชาติ
ใช่ถ้าผึ้งเลี้ยงมันจะเป็นกล่องๆที่เคยเห็นไหมมันจะเป็นชั้นๆคนละอย่าง
อ่าเคยเห็น
อืม
อ๋อรังจะคนละแบบ
ใช่ค่ะนี่เป็นของธรรมชาติเลยจ้ะ
อืม
ไป
อ๋อตัวใหญ่
ไม่ค่อยได้มานะพี่นานๆจะมาสักทีนึงแม่ค้าก็หาไม่ได้เหมือนกัน
โอ้แสดงว่าเรามาถูกจังหวะ
เอามาดู
<laughs> มาถูกจังหวะ
นุ้ย
พูดเก่งมาก
ใช่
ขอบคุณนะคะใช้ดีโทรส่งออนไลน์ได้
ไป อ๋อได้ได้ได้เลยได้เลยค่ะ
อ๋อ
เหลือแค่นี้นะคะแม่
ได้ จ้า
แค่ 2 ขวดแล้วค่ะ ทั้งผึ้งทั้งมิ้มเลยพี่ลองกินได้นะ
โอ้ยน้ำมนต์ขายผักไปกลับไม่ได้แล้ว
ห่อ5 บาท
เอากี่ห่อคะ
ใส่ไส้ไหมฮะ
แล้วแต่ค่ะ
ไม่เอางั้นก็เอาแค่นี้ค่ะ
กี่ห่อคะ
สามห่อ
โอเคค่ะ
ไม่รู้ทำไมถึงเลือกสามห่อ
ปะ ได้ค่ะ วิกะทิ
แค่แบะตรงนี้ออก
คือไม่ได้ใส่แป้งเยอะ รู้เลย เพราะว่ามันไม่เป็นตัวมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นี่ตกลงเธอให้ฉันชิมมันฉันจะกินเนี่ยแต่ฉันไม่เข้าใจเธอเลย
เป็นไงคะ
กะทิ
มันจะมีความแปลกประหลาดคือถ้าเรากินแค่กะทิเนี่ยไม่เค็มใช่ไหม
ใช่
ลองกินกะทิกับไส้พร้อมกัน ให้มีกะทิกับไส้ติดนะพร้อมกัน
คำเดียวเลย
แล้ว ลองรีวิวให้ป้าฟังดิว่ามันรสชาติยังไง
กินก่อนอย่าเพิ่งมองหน้า มองหน้าคุณป้า
แปลกไหม
แปลก
สรุปเค็มใช่ไหม
เป็นยังไง
ใช่
เค็มเค็มหวานหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แหละครับ ความประหลาดของขนมไทย
มันจะแบบ
เอาพูดมาก่อน
มันต้องกินทุกอย่างพร้อมกัน
ครั้งแรกกิน
ใช่ครับ
ครั้งแรกกินแล้วมันจะแบบว่า
จืดๆเบา
จืดๆเบาๆไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเกิดว่ากินกับไส้แล้วมันจะ
เออใช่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 
มีรสชาติขึ้นมา
ครับ แล้วไส้เป็นไงครับกลิ่นหอมไหมครับ
ๆได้เป็นไงบ้างกินยังไง
หอมเลย
หอมเป็นหอมกลิ่นอะไรครับนึกออกไหม
หอม
กินอะไรเอ่ย
เด็กไม่รู้จักควันเทียนแน่เลย
อืม
อืมคอนเทียน
อ๋อ
แต่เบา
อ๋อ
ค่ะ คือไส้
เคยได้ยิน
คือไส้เนี่ยพอกวนเสร็จแล้วเราจะอบควันเทียน
ๆอืม
เคยได้ยิน
ขั้นตอนมันเยอะมากเลยค่ะแต่ไส้
จะบอกว่าถ้าไปเจอที่เรานอกบ้านเราเนาะ มันจะเป็นมันเป็นแป้งเขาเรียกกะทิที่มันเป็นตัวเพราะว่าใส่แป้งเยอะ แต่เนี้ยมันเป็นกะทิเป็นตัวเนี้ยที่มันละลายในปาก
โอ้ เป็นกะทิค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
ใส่แป้งน้อยค่ะแต่ว่ามันจะอยู่ตัวเพราะด้วยการที่เราห่อด้วยใบตอง แล้วเราก็ทิ้งให้มันอยู่ตัวสักครู่หนึ่ง
เขาเห็นยัง
ต้องชิมนะคะคนหา
มันหาน้ำจิ้ม เขาวิธีการเปิดแต่เขาไม่ได้ฉีกค่ะเขาจะแบบดึงดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ เขาจะดึงตรงนี้ดึงดึงดึงแล้วก็ดึงมุมนี้
คุณพ่อเข้ามาในร้านก็ได้นะคะเชิญถ่ายสะดวก
ดึงมุมนี้เออ
หนูจะแกะเป็น
เปิดเลยเปิดเลย เขาจะไม่ได้ฉีกเขาจะใช้มุมลูก
หนูจะ หนูจะแกะเป็นปลี
อ่ะโอ้ยน่ากินมาก
เว้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณ
แม่ไม่ให้กินได้
คุณ ทำไมขนมอันนี้คุณ
อร่อย
กล้วยน้ำว้าจะต้องเป็นกล้วยน้ำว้าขาวเท่านั้นนะคะ
หอมมาก อร่อย
เดี๋ยวไม่เหมือนกับที่กินกับยายอะ
ไม่กินกับยายอีกแบบนึงอะ
อืม อันเนี้ยมีกลิ่น
อุ้ยอันนี้
มันมีกลิ่นที่โอเคกว่า
นี่อร่อย กลิ่น
กินอะไรคะ
กลิ่นหอมกว่า
กลิ่น
กลิ่นของกล้วย
กลิ่นของกล้วยกล้วยน้ำว้าหอมใช่ไหม
อืมเนี่ยเออหอมกว่า
กล้วยน้ำว้าขาวจะหอมค่ะเมื่อเวลาสุกจะ
หอมมาก
ถ้าแวะมาเที่ยวก็อย่าลืมมาทานขนมที่ร้านบ้านจาดด้วยนะครับ อร่อยมากเลยครับ
ท่านจะเปิด
เราได้อาหารเช้าแล้วนะครับ และเราก็กลับไปทานที่โรงแรมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ